เขาไม่ให้ดูนะก็ก็ต้องต้องลองดูเองแล้วแหละไปนั่งสมาธิเพราะว่าจริงๆไม่ไม่เขาเขาไม่อนุญาตเลยถึงเราจะขออนุญาตเขาไม่ได้อนุญาตเพราะว่าคือเคสนี้ไม่ใช่คนนี้คนเดียวนะครับเพราะเขาที่มาดูที่บ้านผมก็บางคนผมก็ต้องคืนเงินให้เพราะว่า
แล้วค่ะ
<laughs> แต่บางคนก็ไม่เอาเงินคืนบอกว่ามาแล้วก็ช่วยดูให้หน่อยก็มันก็ไม่เห็นนะไม่รู้จะดูอะไรก็เรานั่งคุยแต่เรื่ององค์ของเขาอะ แต่เขาไม่เอาตังค์คืนนั่นแหละเพราะว่าก็ถือว่าเราช่วยดูให้เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้เห็นแต่ว่าอนาคตซึ่งอาจจะยังมีอะไรปิดบังอีกเยอะแต่เราไม่เห็นอนาคตการเงินการงานแต่เทพเขาเปิดมาให้อันหนึ่งไต ไม่ใช่ไตสกีสไลด์นะไตกระเพาะปัสสาวะนะต้องต้องระวังหน่อย
ช่วงกระเพาะ
ไตไตมันอันเดียวอะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพอยากจะเน้นเรื่องสุขภาพมากกว่าเพราะว่าบางทีการงานการเงินมัน มันมันไม่แน่ไม่นอนหรอกนะแต่ว่าถ้าเรื่องสุขภาพนี่โดนชัวร์ <laughs> สุขภาพนี่โดนชัวร์ก็ต้องระวังนะการกินกินน้ำเยอะๆกินน้ำสะอาดนะระวังการกินการกินดีไหมอาหารน้ำดื่มระวังดีไหมปกติหรือกิน
ปกติก็ระวังอยู่แล้วค่ะ
ระวังอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ระวังเรื่องของการขับถ่ายอันนี้ไม่มีอะไรถ่ายซึ่งถ้ายังไงทำดีอยู่แล้วก็รักษาทานศีลภาวนาต่อไปแต่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่ก็ต้องเห็นอีกนั่นแหละเพราะว่ามันก็เป็นมันก็เป็นองค์อะไรของเราเอง
เอ่อจำได้ว่าครั้งหนึ่งนี้
อันนี้อันนี้เราเป็นพุทธหรือเป็นอะไรเป็นพุทธอยู่เนาะ
พุธค่ะ
หน้าตาไปทาง <laughs> มุสลิมแขกๆนิดนึงแต่เป็นพุทธอยู่
ตอน มีอุบัติเหตุครั้งหนึ่งก็คือคือสลบไปนานนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าคือเห็นภาพปู่กับย่า
ที่เสียไปแล้ว
อยากทราบว่า
ปู่กับย่าที่เสียไปแล้ว
ใช่มันมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคือไม่มั่นใจ
สลบ สลบก็คือเราโดนอุบัติเหตุรถหรืออะไร
เอ่อลดความ
มากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่อายุสิบแปด
ตอนนี้สามสามสิบกว่าปี
หลายปีแล้วค่ะ
เราจะถามว่า
เอ่อที่เห็นเนี่ยเป็นเป็นเป็นภาพที่เห็นจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเหมือนแบบเราฝันไปหรือเปล่า
เห็นปู่ย่า ปู่ย่าใช่ไหม ปู่ย่าใช่ไหมมันของจริงทั้งหมดนั่นแหละนะเราตายไปขนาดนั้นมันเห็นอย่างนี้ก็ของจริงแล้วไม่ได้คิดไปเองแล้ว
ใช่ไหม
นะ
เพราะว่ามัน
ทว่าทำไมทำไมคนส่วนใหญ่คนเนี้ยส่วนใหญ่คนมีญาณอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยวิญญาณหลุดออกจากร่างเอ่อตายแล้วฟื้น ผมก็เคยนะแต่ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังกันเลย ก็ก็เคยเหมือนกัน นะพ่อแม่ไม่รู้ <laughs> เคย อย่าเล่าเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเล่าพรุ่งนี้สิบโมงค่ะ
<laughs> อย่าเล่าเลยเคยเคยเหมือนกันหลุดออกไปคือส่วนใหญ่คนที่มีญาณหรือมีองค์มีอะไรเงี้ยมักจะผ่านเรื่องราวเฉียดตาย เพื่อว่าให้ลงไปเห็นสวรรค์เห็นนรกเห็นอะไรที่คนอื่นเขาไม่เห็นกันเพื่อว่าจะกลับมาบอกคนอื่นให้เชื่อถ้าเมื่อกี้พี่เล่ามาผมก็ไม่รู้สึกแปลกใจอะไรว่าที่ไปเคยตายมาครั้งหนึ่งเคยสลบมาครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็เฉยๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของคนมีองค์มีญาณเพราะฉะนั้นใครโดนทักว่ามีองค์มีญาณไม่ต้องดีใจไปนะมันจะตายเอาครั้งหนึ่งนะไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดีใจไปนะอ่ะจริงๆ
ไม่ต้องดีใจนะ
ใช่เพราะว่ามันจะต้องมีเหตุ
ไม่ค่อยอยากเห็นไม่ค่อยอยากเห็น
ตกลงอยากหรือไม่อยาก
ไม่อยาก
คือ
อ๋อ
คือเป็นคน
ไม่
คือลางสังหรณ์แม่นอะกลัว
ถ้า ถ้าถ้าไม่อยากเห็นนะทำเร็วเยอะๆแล้วมันจะเสื่อมเอาจริงๆ
ทำไม่ได้
ก็เขาไม่อยากทำเลวอาจารย์แบงค์แนะนำวิธีอื่นได้ไหม
เออ อ้าวถ้าตราบใดที่เป็นคนดีก็ต้องเห็นเอาจริงๆนะตราบใดที่เป็นคนดีมีศีลมีธรรมก็ต้องเห็น
คือเนี่ยเขากลัวคุณหมูปิ้งเขากลัวอยู่ตอนนี้เขาไม่อยากเห็นแล้วเขาบอกว่าลางสังหรณ์เขาแม่น
เออ ออกไปฆ่าคนสักคนหนึ่งแล้วก็ติดคุกก็ไม่เห็นอะไรแล้ว
ไม่ได้คนเขาทำดีอาจารย์แบงค์อะ
<laughs> เอาก็คือตราบใดที่เป็นคนดีก็ต้องเห็นนะเอาจริงๆนะคือผมก็มีช่วงหนึ่งที่ไม่ได้อยากเห็นแล้วมันก็มันก็ทำไม่ได้ก็ต้องเห็นอยู่ดี
แกล้ง เดี๋ยวก็ชินค่ะ
อืม ลองหรือไม่ก็
เริ่ม เริ่มจะกลัว
ยังไงก็ต้องทำผิดศีลนะแนะนำให้ไปทางบาปอีก <laughs> แต่ว่ามันเป็นไม่ได้ไงที่สอนนี่เดี๋ยวคนเข้าใจเบี่ยงเอ่อผิดประเด็นก็คือมันไม่เป็นไปไม่ได้ถ้าจะไม่เห็นคือมันเป็นของเราแล้วมันยังไงก็ต้องเห็นถ้าเกิดไม่อยากเห็นก็ต้องทำตัวเสื่อมทำตัว หลอกเขาโกงเขา
แต่อย่าไปทำเลย
มันก็ไม่เห็นก็เสื่อมไงนะทางแก้มีทางเดียวคือต้องเป็นคนเลว <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่ดีไงเป็นกรรมอีกตกนรกอีกเนาะสู้เห็นผีกับตกนรกเลือกเอาอะไร ก็เห็นต่อไปนั่นแหละดีแล้วเออแล้วบางคนอยากจะเห็นก็ไม่เห็นแต่คนอยากเห็นก็ไม่อยากเห็นเนาะ
ไม่อยากเห็นค่ะ
ไม่อยากเห็นอะทำไงดีวะ
เขากลัว อาจารย์แบงค์อ่ะ
ถ้าถ้าเห็นก็ถ้าถ้าเห็นก็ขอหวย <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคิดมากเลยอ่ะเดี๋ยวมันก็ชินไปเองไม่ชินอีกเหรอตั้งแต่เด็ก
ก็ ก็เริ่มจะชินแล้วอะค่ะ
จริงๆจริงๆเราต้องใช้นั่งสมาธิจริงๆมันมีทางแก้อยู่แล้วเราก็พูดเล่นไป
แต่ว่าเหมือน ไม่รู้จะทำยังไงให้เขาไม่ค่อยมาอะไร
คือ คือจริงๆเราต้องนั่งสมาธิ เราเราต้องสร้างสมาธิเราสามารถกำหนดคือจริงๆนั่งสมาธิเนี่ยนะครับก็มันสามารถกำหนดให้เห็นก็ได้หรือไม่ให้เห็นก็ได้แต่ก่อนตอนเด็กๆผมก็เห็นพร่ำเพรื่อเห็นพงเห็นผีพร่ำเพรื่อแล้วก็มีครูบาอาจารย์ก็สอนว่าลองนั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เขาแล้วก็ขอข้าพเจ้าขอเห็นเป็นบางโอกาสอยากจะเห็นข้าพเจ้าถึงอยากจะเห็นเวลาให้อธิษฐานอย่างเงี้ยข้าพเจ้าขอเห็นในช่วงเวลาที่ข้าพเจ้าอยากเห็นข้าพเจ้าไม่อยากเห็นก็คือกำหนดได้แต่ว่าต้องนั่งสมาธิบอกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิธีมีแค่นี้เองต้องนั่งสมาธิแต่บางคนกลัวไงกลัวยิ่งนั่งยิ่งเห็นไง แต่มันสามารถกำหนดได้แต่บางคนอ้าวตายแล้วทางแก้ไปนั่งสมาธิแล้วมีจะยิ่งไม่เห็นเข้าไปใหญ่หรอมันเข้าใจผิดครับแต่ต้องกำหนดอธิษฐานจิตเอาแล้วข้าพเจ้ามีข้าพเจ้ารู้แล้วแต่ขอให้เห็นเป็นกาลเทศะให้บอกไปอย่างนั้น ให้ให้บอกไป
อืม
แต่คันที่ว่าขอไม่ให้เห็นเลยเนี่ยมันมันเป็นไปไม่ได้ต้องขอสองแง่ขอให้เห็นเป็นกาลเทศะอย่าให้เห็นพร่ำเพรื่อแล้วมันก็จะเป็นอย่างผมนี่แหละผมก็ไม่ได้เห็นพร่ำเพรื่อแล้วตอนนี้ผมจะเห็นแต่คนที่มามาดูเงี้ยก็จะเห็นเลยแต่อันนี้แปลกนะเล่นคือเป็นคนมีของมีองค์มีอะไรก็คือเขามากันตอนแรกที่คุณพี่มานั่งเขาจะเป็นภาพดำเงี้ยฟูบ มากันแบบก็เลย
กันไม่เห็นเลย
มันจะมากันเอาไว้ก็มันก็เผอิญตรงกับที่เขาบอกว่าเขามีอะไร ก็ก็แสดงว่ายังไม่ถึงเวลา ถึงคุณพี่ไปดูกับหมออื่น
เมื่อไหร่จะเห็น
หมออื่นอาจจะทายทายแต่อาจจะไม่แม่นเลยก็ได้นะเคยไปดูดวงแล้วไม่แม่นบ้างหรือเปล่า
เคยไปดูดวงก
แล้วแม่นไหมตรงไหม
็ เอ่อดูดวงกับหมอดูไม่ค่อยแม่นแต่พระพระทักจะแม่น
อ๋อนั่นน่ะสิ อ๋อเนี่ยคือถ้าเกิดคนมันเหนือดวงอ่ะมันไปดูดวงมันก็จะคลาดเคลื่อนหมดเพราะว่าเขาไม่ให้เห็นไงแต่พระมันมีบารมีสูงกว่า ก็ก็จะต้องเห็นแต่อันนี้เพลินศึกมาแล้ว <laughs> ก็ก็จะไม่เห็นถ้าเกิดเป็นพระที่ปฏิบัติจริงๆนี่อาจจะเห็นได้ถ้าลองไปให้หมออาจารย์อื่นดูเขาก็จะทายเธอไม่ถูกถึงจะเห็นแต่ก็ทายก็ไม่ถูกอยู่ดีผมก็เลยไม่ขอทายแล้วกันเดี๋ยวผิด <laughs> เอาจริงๆนะเอาจริงๆนะ
ค่ะนะไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวก็ชิน
เออ แล้วเรามีฟงมีแฟนยัง
คะไม่ค่ะ
เออจริงๆมีแฟนมันก็เสื่อมได้เหมือนกันนะเรื่องยานเนี่ยเอาแบบเสียตัว
มีเถอะไปมีแฟนเลย
เออเสียตัวเอาจริงๆหายไม่เห็นผีแล้วเห็นแต่ผัว
มา ให้กับแฟนแต่งงานเอ อ ไม่เจอผีเจอผัวแทน
ผัวอำแทนนะไม่เจอผีอำเจอผัวอำแทนอ่ะจริงๆ
ไม่ นะไม่อยากให้เครียดเพราะรู้ว่าเขาเครียดไงนะคะไม่ต้องกลัวยังไงลองอธิษฐานจิตตามที่อาจารย์แบงค์บอกถือว่าเรามีบุญนะ
เออ เออ
นะคุณหมูปิ้งไม่ต้องคิดมากนะคะดูดีจะร้องไห้
ทำไมไม่อยากเห็นก็จริงๆนั่งสมาธิบ่อยไหม
ก
ไม่ค่อย็ได้นั่งเพราะกลัวเจออีก
หลังๆไม่ค่อยนั่งแต่
เราเคยนั่งแล้วกำหนดขอขออย่างงี้ป่ะต้องกำหนดขอด้วยนะ
ก็ ถ้าขอก็จะเจอ
อ่า
ก็จะจะสมมติว่าถ้าอยากถ้าอยากรู้ว่าใครจะเป็นอะไรอะไรเงี้ย
ต้องกำหนดดูอ่ะ ต้องต้องลองกำหนดดูต้องเชื่อดูแล้วสวดมนต์เมตตาใหญ่เอา
แต่คือไม่มั่นใจบางทีไม่ไม่กล้าบอกเขาแต่แบบเหมือนบอกเขาถูกเขาก็จะมาถามเรื่อยๆแล้วเราแบบ
เอามาให้
ไม่อยากบอกแล้วไม่ไหว
เออ ก็ลองทำดูคือตอนแรกๆอ่ะยิ่งทำอาจจะยิ่งเห็นเขาให้คิดว่าอาจจะมาทิ้งทวนแล้วกันแต่สุดท้ายก็หายไปเองแต่วิธีการแบบมีแฟนสักคนนึงก็ดีเหมือนกันนะมันจะเสื่อมอ่ะอ่ะจริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเล่นจริงๆแล้วตอนเด็กๆเวลาเห็นผีตอนเด็กๆอ่ะมันจะบริสุทธิ์อยู่ไงแล้วตอนมีฟงมีแฟนก็เอาเสื่อมแล้วมีแต่เรื่องรักโลภโกรธหลงใช่ไหมก็ทำให้เสื่อมอันนี้แต่ว่าถ้าเกิดทางแก้แบบว่า ให้ให้แบบให้หายเลยมัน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 ไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าถูกกำหนดมาแล้วว่าต้องเห็นนะคะคุณหมูปิ้ง
ใช่ใช่ เออมันเป็นเป็นอย่างนั้น
ต้องเห็น
มันต้องต้องเห็นต้องแต่ออกมาช่วยคนอย่างนี้หรือเปล่าก็แล้วแต่เราแล้วแต่เรา เออแล้วแต่เราอยู่ที่เรา
นะใจดีๆไว้นะคะขอบคุณนะคะอย่าคิดมากนะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับ โอเค <laughs> ขอบคุณครับ อ่ะ
เราเนี่ยอยากเห็นนะ
เอากระดาษเปล่าขึ้นไป
เราอยากเห็นนะแต่เราไม่เห็นนะ
อ่า
เอาไว้นะคะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ครับ อ่า หวังว่าคงนี้คงจะเห็นเนาะ อืม อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ เชิญค่ะอ่ะขยำเลย
อ่า อายุเท่าไหร่แล้ว
สี่สิบห้าค่ะ
ชื่อคุณอะไร
สุค่ะ
สวย
สุค่ะ
อ๋อ นึกว่าชื่อสวยอ๋อ
สุค่ะ
หันหันเออแป๊บหนึ่ง ขอดูกรรมอดีตชาติกรรมเก่าเจ้ากรรมนายเวรคุณสุข มันเป็นกรรมกาเมนี่หว่าแล้วจะว่าชาติที่เราเป็นผู้ชายแล้ววิ่งเห็นภาพพี่วิ่งปั้มผู้หญิง หลายคนเหมือนเคยดูหนัง
ชาติที่แล้วนะคะ
หนังหนังจีนที่แบบว่าวิ่งปั้มพวก <laughs> สาย
Six and Sen เหรอคะ Six and Sen
<laughs> พวกพวกวิ่งปั้มพวกผู้หญิงในวังในอะไรแต่อันนี้ท่าทางจะเป็นคนธรรมดาไม่ได้อยู่ในในวังเลยก็เห็นเป็นกรรมกาเมมีเมียหลายคน ก็ถ้ายังไงก็อาจจะเป็นกรรมในเวลาอธิษฐานจิตไม่มีอะไรมากครับก็บอกเป็นข้าพเจ้าเคยทำกรรมกับครอบครัวกับการทอดทิ้งสามีเออทอดทิ้งภรรยาในในอดีตชาติเท่านั้นเองในชาตินี้ข้าพเจ้าได้รับผลกรรม
ค่ะ
อะไรแล้วก็บอกไปส่วนใหญ่อาจจะมาเรื่องของความรักนะเรื่องของครอบครัวก็ต้องระวังเรื่องบ้านเรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มีครอบครัวยัง เออก็ถูกแล้วนะไม่มีคือโสดแล้วเคยมีไหม
ไม่มีค่ะ ไม่
อ๋อถูกแล้วแหละเพราะว่า
เพราะว่าชาติที่แล้วไปวิ่งไล่ปั้มเขามาไงคะชาตินี้ก็เลยตรงกับว่าพี่ก็ต้องอยู่คนเดียว
เพราะว่ามันมัน มันมันเป็นกรรมของการทอดทิ้งนะครับแล้วก็ถ้ายังไงไม่ไม่มีอะไรเตือนอันนี้อายุสี่สิบห้าใช่ไหมถ้าเตือนก็คือต้องเตือนเรื่องของ การโดดเดี่ยวมันก็แค่นั้นเองนะแต่ว่าไม่เห็นว่ายากจนนะครับไม่ไม่คือโดดเดี่ยวแล้วก็มีเงินใช้เพราะว่าส่วนบุญที่ทำมาเนี่ยมีอยู่มีอยู่เพราะว่าฉะนั้นเนี่ยในกระดาษนี้ไม่ไม่มีเรื่องอะไรทายก็คือถ้าจะแผ่เมตตาให้ใครให้บอกไปว่าผิดศีลข้อสามข้อกาเมแล้วก็ให้ลูก ให้เมียให้บอกไปแค่นี้เองในอดีตชาติของข้าพเจ้านะครับแล้วก็ดูชาตินี้ถ้าถามถึงว่าชาตินี้เจออะไรไหมจริงๆแล้วเราเจอกรรมกับสัตว์เล็กๆมากกว่าแต่กลัวคุณพี่จะนึกไม่ออกเหมือนคุณแม่คุณแม่ก็อาจจะมีตอนเด็กๆตอนสาวๆก็นึกไม่ออกแต่ไม่คือมันมีกรรมกับสัตว์เล็กๆจริงๆแล้วจะทำให้เป็นพวกพวกเอ่อพวก
อ๋อ ค่ะ
พวกภูมิแพ้ต้องต้องต้องระวังหน่อยจามนะปอดเอ่อต้องระวังทางเดินหายใจนะไม่รู้เป็นบ้างหรือยัง
อ๋อ ค่ะ ยังค่ะ
เอ่อยังไม่ค่อยเป็นก็ต้องระวังพวกจามพวกภูมิแพ้เพราะว่ากรรมกับสัตว์เล็กๆเนี่ยมันจะเป็นโรคแค่นี้หรือไม่ก็ผื่นคันอย่างที่คุณแม่เราเป็นอ่ะ
เป็นถ้าผื่นคันเป็น
อ๋อผื่นคันเป็น มันก็เป็นภูมิแพ้นี่แหละวะ
<laughs> แต่ว่า
ผื่นคันมันเกิดมาจากภูมิแพ้เหมือนกันนะคะคือการแพ้
เออเออแต่ว่าเพลินไม่ได้จามไง
ก็จะคือจะก็จะเป็นผื่นผื่นแพ้ง่ายแบบบางทีซักผ้าอะไรเงี้ยก็เป็นผื่น
อืมอืม มันมัน พวกพวกนี้มันจะเป็นกรรมกับแมลงเล็กๆกับสัตว์เล็กๆนะเอาน้ำไปฉีดเอาอะไรไปเออคือบางทีเราทำกับมันโดยที่เราไม่รู้ตัวมันเป็นกรรมนะน้ำฉีดเออน้ำร้อนราดหรืออะไรไปอย่างเงี้ยคือมันโดนรังมดรังปลวกมันก็ถือว่าเป็นกรรมคือเป็นกรรมเล็กๆอันนี้ใครๆก็เป็นกันนะอย่างผมก็ยังนั่งบีบเห็บหมาอยู่เลยก็เลี้ยงหมาเนาะก็บีบเห็บก็ถือว่าเป็นกรรมเหมือนกันคือพวกนี้เวลาเกิดแผ่เมตตาให้วิญญาณเด็กวิญญาณผู้ใหญ่วิญญาณผู้ชายไม่เห็นเห็นแต่วิญญาณลูกวิญญาณเมีย
ค่ะ อ๋อ ไอ อ๋อ
จริงๆจริงๆเขาไม่ได้ตามมานะครับแต่มันเป็นภาพกรรมเฉยๆ คือไม่คือเขาคงไปเกิดแล้วแหละไปเกิดเป็นคนเป็นอะไรแต่ที่ตามมาคือศีลข้อสามจะทำให้เขาชาตินี้ก็อาจจะไม่มีคู่ไม่มีอะไรแล้วส่วนเลือกลงเลือกผื่นคันภูมิแพ้จามหรืออะไรเงี้ยก็มาจากกรรมอะไรมาจากกรรมแมลงเล็กๆในชาตินี้แหละแต่นึกไม่ออกนึกออกปะ
อ๋อ ก็มีบ้างอะค่ะเพราะบางทีปลวกมันขึ้น <laughs> ก็เรา
อืม อ๋ออ่อน
ปลวกขึ้นต้องกำจัดปลวกค่ะ
ก็ต้องทำ
แล้วแม่กำจัดมั้งว่าปวก ให้ใช้ใช้ลูกเห็นไหมล่ะโอ้ยแม่แม่บอกว่าแม่ไม่เคยฆ่าเลยเนี่ยมาอยู่ที่ลูกเอาจริงๆพวกเนี้ยคน
แม่สั่ง
แต่กรรมมันเป็นกรรมทายาทนะ
จ้างวันฆ่า ใช่ใช่
ถ้าเป็นคนในครอบครัวถึงแม้แม่ไม่ทำแต่แม่ใช้ลูกบาปตกที่แม่ค่ะไม่ตกที่ลูกนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ มันมันทั้งสองฝ่ายเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปเพราะฉะนั้นวิญญาณสัตว์ที่บอกที่คุณแม่นึกไม่ออกมันมันมีจริงๆนะแต่ลองลองนึกดูมันมีจริงๆถ้าถ้าตอนแรกปฏิเสธไงแต่พอมานั่งนึกดูนะรับรองจะเต็มหน้ากระดาษ เอ สี่ ทั้งสองหน้าหลังจริงๆมีหมดแหละมีทุกคน แต่ใช้เขาไง
คนใช้จะหนักกว่าใช่ไหมคะอาจารย์แบงค์
แต่ว่าพวกกรรมจากสัตว์เข้าบ้านมาเล็กๆมันเป็นเศษกรรมแต่ว่าถ้าเกิดเศษกรรมแบบหลายๆตัวเข้าก็จะเป็นกรรมใหญ่จะเป็นเนี่ยผื่นคันภูมิแพ้โรคผิวหนังจะเป็นเยอะ นะ
อ๋อค่ะ
อย่างนั้นจะเป็นอย่างนั้นนะของเราไม่มีอะไรก็ดูเป็นคนดีแล้วไม่เคยเอาเปรียบใครเป็นคนที่ซื่อซื่อจนอาจจะโง่เลยก็ได้ซื่อแบบตามใครไม่ ตามไม่เออไม่ทันคนอะไรเงี้ยก็จะมีบ้าง
เป็นคนไม่ทันคน
เออหรืออาจจะขี้น้อยใจขี้อะไรอย่างเงี้ยนะนะครับอืม
ใช่ค่ะ
นะขี้น้อยใจขี้
ใช่ ใช่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ไหม แม่ว่านิดเดียวก็งอนแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น
จริงไหมคะคุณแม่จริงอ่ะ
เออนั่นแหละสิก็คือมันเป็นกรรมกับพ่อกับแม่คือน้อยใจพ่อแม่นี่ไม่มีสิทธิ์น้อยใจเลยนะคือมีสิทธิ์น้อยใจแต่ก็ต้องมีสิทธิ์หายด้วยไม่ใช่โกรธแบบบางลูกบางคนนะไม่คุยกับพ่อแม่เป็นอาทิตย์เนี่ยอันนี้ถือว่าบาปลูกที่คนไหนที่งอนพ่อแม่แล้วไม่คุยกับพ่อแม่เป็นอาทิตย์อาทิตย์เป็นเดือนเนี่ยชาติหน้าหรือชาตินี้มันจะต้องเป็นใบ้
แล้วลูกที่รำคาญพ่อแม่ล่ะคะ
จริงๆฮะ
รำคาญเวลาแม่บ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสมมติก็ต้องเจอคนที่ต้องมาด่าเราใส่หรือต้องอ่ะจริงๆนะคนที่เถียงพ่อเถียงแม่หรือรำคาญพ่อแม่ถ้าเกิดมีมีคู่ก็ต้องเจอคู่ที่รำคาญเรานะนั่นแหละก็จะจะเหมือนกันเจอเจอคู่ที่หงุดหงิดอารมณ์เสียวางของปึ้งปังอย่างที่เราทำกับพ่อแม่แล้วไม่รู้นั่งนั่งแล้ว โดนใครสักคนไปบ้างก็แบบคือมันไม่ใช่มาจากกรรมอะไรเลยมันจากการเถียงพ่อแม่แหละสามีภรรยาทะเลาะกันเนี่ยมาจากกรรมที่เคยเถียงพ่อแม่เคยทำให้พ่อแม่เสียใจด้วยคำพูดมาก่อนชาตินี้ก็ต้องมาเจอเมียด่าเราเจอผัวด่าเราก็เป็นกรรมในชาติที่แล้วแต่ของเราไม่มีไงไม่มีปัญหาเรื่องนี้ไงไม่มีแฟนไงไม่มีอะไรให้ทุกข์ใจไงอยากมีไหม
เพราะว่าทำเขาไว้ชาติที่แล้วแล้ว
อ๋อนะ นะนั่นเอง
ก็แล้วแล้วของตัวเองที่ต้องไหว้เทพองค์ไหนคะหรือว่า
อ๋อเทพเหรอแป๊บหนึ่งนะ อันนี้จะเน้นแนวพระมากกว่าไม่อย่างอย่างอย่างแม่จะอาจจะเป็นพระพุทธสัตว์กวนอิมใช่ไหมใช่ไหมจำจำไม่แต่ของเราจะเป็นพระ
อ่าเป็นเทพผู้หญิง
ไม่ไม่ใช่เทพเหมือนจะเป็นพระแบบพระพุทธเจ้าอ่ะปางไหนก็ได้เป็นพระพระโสธรหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อพระพุทธชินราชอะไรเงี้ยอย่างนั้นหรือ
หลวงพ่อโสธรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นพระพุทธรูป
พระเกจิเป็นเห็นเป็นเหลือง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 ไม่ไม่ไม่น่าจะใช่เทพไม่ไม่เห็น
อ๋อเป็นพระพวกพระพุทธรูปใช่ไหมคะ
อืมนะครับ อ่าเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ธรรมดาไม่ไม่ได้เห็นเด่นเด่นอะไรนะครับจริงๆแล้วก็ไหว้ได้หมดนั่นแหละนะใช่ไหมไหว้ได้หมดนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ <laughs> ใช
<laughs> โอเคครับ
่
ขอบคุณคะ
เออครับอ่ะเอาคืน่ไป
ค่ะ
อืม
ท่านต่อมาค่ะเชิญพี่ผู้ชายใช่ไหมคะค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะ
อ่าอ่าให้หยิบให้เหรออ่า
ให้อาจารย์หยิบให้ด้วย
อ่า ครับขอบคุณครับ
เชิญค่ะพี่จริงๆพี่เขามานั่งนานแล้วตุ๊กตาเห็นนาน่แล้วสวัสดีค่ะ
ใช สวัสดีครับอ่าชื่อคุณ
พี่อะไรคะ
ทัศน์ครับ
พี่ทัศน์
ครับ
ทัศน์
พี่ทัศน์ขยำเลยไหม
อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบปีครับ
ห้าสิบปี จะถามมาก่อนไหมหรือจะโอ้
ไม่ครับ
ไม่ถาม
ลองของอีกแล้ว
ไม่พี่เขาไม่ได้ลองหนูอยากขยับ
<laughs> ห้าสิบปีแบบนึงนะ ขอดูกรรมคุณทัศน์ อายุห้าสิบสามเหรอ
ห้าสิบ
ห้าสิบพอดีค่ะ
อ๋อห้าสิบ เหมือนมีวิญญาณเลยแต่ยังดูไม่ออกว่าเป็นวิญญาณอะไร ขอดูเจ้ากรรมนายเวรเลยแล้วกัน มันเป็นมันเป็นคนลากโซ่มาเขาจะเดินแบบลากโซ่สองคนอยู่ซ้ายกับขวาพี่ แล้วก็จะด่า โอ้โหขอใช้อนุญาตคำพูดของเขาเลยนะไม่ใช่คำพูดของผมนะ
ครับ
มึงจะต้องชิบหายมึงจะต้องแตกแยกมึงจะต้องเออจะจะพูดประมาณนี้ แรงเหมือนกันนะเนี่ย
วิญญาณที่ที่อาจารย์แบงค์เห็นนะคะ
ไม่ใช่คำพูดผมเองนะอย่าอย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งชกผม
ไม่ใช่คำพูดอาจารย์แบงค์นะคะ
<laughs> แล้วยังไม่อยากเป็นข่าวหน้าหนึ่งตอนนี้
จ้ะ
อันนี้ <laughs> อันนี้ถ้าว่าถ้าว่าเป็นใครเขาเห็นเขาลากโซ่มาอย่างนี้น่าจะเป็นพวกเชลยแล้วล่ะครับเพราะว่าน่าจะอดีตชาติน่าจะพัวพันกับพวกทหารเนาะในชาติใดชาติหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่แล้วเท่าที่เจอน่าจะเป็นอยุธยามากกว่าเพราะอยุธยามันต้อง
ครับ ครับ
สามสี่ร้อย ปีพม่ามาตีเราตั้งหลายครั้งแล้วก็ไปตีเมืองอื่นตั้งหลายครั้งไปถึงคนไทยตีกันเองก็มี
ครับ
น่าจะเป็นคนไทยด้วยกันหรืออะไรเงี้ยที่ที่ตอนก่อนยังไม่ใช่ประเทศไงเป็นแคว้นแคว้นนี้ตีแคว้นนี้ก็เป็นไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะต้องทำกับพม่าเสมอไปบางทีเชียงใหม่ตีพิษณุโลกอะไรเงี้ยตีกันไปตีกันมา ก็ก็เป็นกรรมกับมันเห็นสองคนนะครับถ้ายังไงเวลาแผ่เมตตาให้ผู้ชายสองคนที่ติดตามข้าพเจ้ามาแล้วจะมันโดนทุกเรื่องเลยไม่รู้พี่เขาจะถามเรื่องอะไรเป็นโดนแบบเงินงานเอ่อหมด
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวพี่เขาจะหมดตัวเผื่อจะป่วยกระดูกกระดูกแตกอีกแล้วระวังอุบัติเหตุมันเยอะแต่ความดียังมีเพราะว่าเรามีพระมหากษัตริย์ไทยคุ้มครอง
อืม ครับ
พวกพระนเรศวรพระเจ้าตาก อะไรเงี้ยก็ต้องถ้าไหว้ก็ลองไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกแนวพระมหากษัตริย์ดูนะ
ครับ
ไหว้อะไรอยู่บ้าง
ก็ก็ไหว้ไหว้พระครับ
ไหว้พระ แล้วถ้าเสริมนอกจากพระนอกจากเทพแล้วก็มีเสริมทางนี้เพราะว่าเราเป็นทหารเก่าแต่ว่าใจมันไปทางพระนเรศวรมากกว่าพระเจ้าตากน่าน่าจะเป็นยุคนั้นพระพระนเรศวรจะก่อน
ไหว้พระบ่อย ครับ ครับ
ตอนลองไหว้ท่านดูอาจจะถ้าไม่มีที่บ้านไม่มีรูปเคารพก็ที่อนุสาวรีย์เลยก็ได้
ครับ
แล้วเอ่อเอาธูปเทียนแพไปไหว้ขอเขาขอเขามาขอพรอะไรเขานะแล้วมีบุญสัมพันธ์อยู่ตรงนั้นนะครับว่า แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรสองคนนี้ก็จะทำให้มันเรื่องเรื่องนี้แหละ เอาต้องถามมาไม่รู้พี่อยากรู้เรื่องอะไร
ค่ะ
เอ่ออออนาคตหน้าที่หน้าที่การงาน
ทำงานเกี่ยวอะไรอยู่จ๊ะ
ตอนนี้รับราชการครับ
อ๋อตายตายเป็นทหารเออก็นั่นนะถึงบอก
เป็น รับราชการแต่ไม่ได้เป็นทหารใช่ไหมคะ
ตอนตอนนี้ยังไม่ใช่ครับแต่เคยเป็นทหารมาก่อน
แต่เคยเป็นทหารมาก่อนนั่นไงก็ที่อาจารย์แบงค์เห็น
แล้วก็ไปไหว้พระนเรศวรดู
ครับ
แล้วทำไมไม่เป็นแล้วล่ะเบื่อทหารเคยเจอทหาร
ครับ เปลี่ยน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 สายงานมารับราชการหน้าที่อื่น
แล้วเราเคยเจอคนกลั่นแกล้งในงานบ้างไหม
มีครับ
นั่นน่ะสิมันก็ถึงบอกไอ้สองตัวนี้มันมาชี้หน้าด่าต้องชิบหายจะต้อง อะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบ ทำคุณคนไม่ขึ้นจะต้องไม่มีความสุขก็คืออาจจะผ่านมาแล้วในอดีตของพี่
ครับ
นะนั่นแหละก็คือเป็นการใช้กรรมไปแล้วนะแล้วอายุมันก็ห้าสิบมันก็เยอะแล้วเรียกว่าอาจจะผ่านมาแล้วตั้งแต่สามสิบ
ครับ
สี่สิบอะไรเงี้ยก็ต้องเจอกรรมกับคนต้องเจอกันทรยศหักหลังเพราะเราเผลอๆนี่พี่อาจจะเป็นทหารที่ฆ่าคนไทยด้วยกันเองที่แบบว่าเมืองอย่างที่บอกอะเมืองนู้นตีเมืองนี้เป็นแคว้นเป็นอะไรอยู่ก็ถือว่าเป็นกรรมต่อกันเพราะภาพมันออกมาเป็นคนไทยนะไอ้คนที่ยืนสองคนเนี่ยไม่ไม่ใช่พม่าไม่ใช่ถ้าดูมันออกเหมือนเป็นคนไทยอย่างเงี้ยถ้ายังไงถ้าขอเข้ามาคนสองคนนี้ด้วยการนั่งสมาธิทำบุญตักบาตรให้เอ่ยไปเขาให้เขาถ้าไม่บอกสองคนก็บอกว่าทุกทุกคนก็ได้ที่เป็นคนไทยที่ตายด้วยกันในจากการอยุธยาแล้วก็ถ้าเกิดไหว้พระอะไรจะเฮงนอกจากไหว้พระพุทธเจ้าแล้วให้พระนเรศวรไม่ต้องถึงขนาดมาห้อยคอก็ได้นะไปไหว้ที่อนุสาวรีย์หรือไม่ก็มีรูปอยู่ท่านอยู่ที่บ้านก็ไหว้ที่บ้านแต่เราแล้วก็อนาคตการเงินการเงินการงานตำแหน่งตำแหน่งหรืออยากได้อะไรก็จะได้ขึ้นมาเองลองเชื่อดูแล้วก็ในกระดาษนี้นะจะบอกว่าจริงๆแล้วว่า โอ้มี มีสิทธิ์เป็นพระได้เลยเนี่ย
ครับ
มีสิทธิ์บวชตลอดชีวิตได้เลยเนี่ย
อ๋อ
เออนะไม่รู้ใฝ่บ้างหรือเปล่ายังคิดบ้างหรือยังหรือยังอยู่ทางโลกอยู่
ก็ ก็ยังอยู่ทางโลกอยู่ครับ
เจริญพร
เคย เคยเข้าเอ่อเข้าฝึกวิปัสสนากรรมฐานกับ
เออ อ๋อ อ๋อ
มหามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะฮะแล้วก็ขัดสมาธิ
เออเออ
ก็จะปรากฏคนสองคนขึ้นมาอย่างที่อย่างที่พูด
อ๋ออย่างที่อาจารย์แบงค์บอกเลยพี่ก็เห็นคนสองคนนั้นที่อาจารย์แบงค์บอก
ครับผม ฮะจะเห็นครับ แล้วเขาก็บอกว่า อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน ทำไมถึงจะให้เขาออกไป
น่า
ครับ
อืม
กลัวจังเนี่ยสมมติว่าเป็นตัวพี่เนี่ยผมก็จะเจอแบบเงาที่ผมขออนุญาตวาดนะจะได้เก็บไปดูแล้วไม่ใช่เดี๋ยวดูไปกลับไปบ้านลืมหมด
ครับ
<laughs> อ่ะอันนี้เนี่ยเขาจะใส่โซ่ใส่อะไรมา
ครับ
อ่ะหน้าทางจะเป็นพวก พวกที่เราไปทำกับเขาไว้
แล้วก็แล้วตอนนั้นก็คือเหมือนกับเขาเกาะขาอยู่
อันนั้นนะครับก็เจ็บขาเจ็บอะไรบ้างไหม
ครับ ก็ตอนหลังก็หายแล้วครับ เหมือนกับเขาออกไปแล้ว
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่า ยังไม่ออกนะยังเห็นอยู่เลย
ยังเห็นอยู่ใช่ไหมฮะ
คือเขาแค่หลุดออกจากขาแต่เขายังยืนอยู่ไงคือไม่ได้มาเกาะแต่ที่เราปวดขาปวดอะไรอาจจะมาจากการล่ามโซ่ก็ได้
ครับ ครับ
อืมแค่อันนี้ก็ให้ไปบอกผู้ชายสองคนนี้นะครับ
ครับ
ก็เหมือนเหมือนเดิมแล้วทำบุญทำทานอะไรก็ทำตามปกติของเราทานศีลภาวนามีให้ครบนะแล้วถ้าเป็นทหารนี่ดื่มเหล้าบ้างก็เปล่า
ดื่มฮะ
แล้วตอนนี้เลิกยัง
เพิ่งเลิกไปได้อาทิตย์หนึ่งครับ
อ๋อเพิ่งเลิกอาทิตย์หนึ่งเจริญพร อยากกลับมาดื่มใหม่
<laughs> ไม่ครับว่าจะไม่เลิกว่าจะเลิกแล้วครับ
เออดีแล้วดีแล้วเพราะว่าถ้าเกิดทางแก้กรรมที่จะให้ได้ผลเนี่ยต้องมีศีลห้าก่อนนะครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆหลายคนที่บอกว่าเป็นทำไมไปนั่งสมาธิแล้วทำไมไม่ไม่ได้ผลก็เป็นเพราะว่าศีลห้ายังไม่มีไง
ครับ
บางคนเป็นเมียน้อยเขาเนี่ยแล้วมานั่งสมาธิเมื่อไหร่มันจะคือคือต้องเลิกเป็นก่อนแล้วค่อยมานั่งสมาธิวิปัสสนาถึงได้ผลบางคนดื่มเหล้าอย่างเงี้ยแล้วมานั่งสมาธิถ้ามันยังติดขัดอยู่ เพราะศีลห้าของคุณยังไม่บริสุทธิ์ศีลห้าเป็นพื้นฐานที่ทำให้การเจริญวิปัสสนากรรมฐานประสบผลสำเร็จนะครับอืม
ครับ
ขอบคุณนะคะแหมก็เรียกว่าเอ่อตรงเลยทีเดียวนะคะ
ใช
เดี๋ยว่นะคะ เดี๋ยวตุ๊กตาขอลารายการก่อนสำหรับคนที่ติดค้างอยู่ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์แบงค์นอกรอบให้นิดนึงนะ
ฮะ ได้
เอาขอบคุณค่ะ
ได้แค่สองคนใช่ไหม
เหลืออีกเมื่อกี้
เดี๋ยวตอบพรุ่งนี้เนาะ
ค่ะ คือวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ
ใช่
จะมีกิจกรรมนะคะบรรยายธรรมแล้วก็สเก็ตกรรม
อย่างเงี้ยแหละคล้ายๆกัน
ให้ แบบนี้เลย
อืม
ฟรีเหมือนกัน อยากให้มากันเยอะๆ เวลา สิบโมงเช้าที่ห้อง Meeting Room ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แห่งนี้แหละค่ะ
เออ ไม่ไม่ต้องกลัวความลับจะรั่วไหลเพราะผมจะดูแล้วว่าถ้าคนคนนี้มีกรรมที่พูดไม่ได้ประจานไม่ได้ผมก็จะไม่พูด
สมมติว่าคนนี้ไปทำแท้งมา
เออผมก็จะบอกอ้อมๆบอกว่าเป็นปาณาติบาตเป็นวิญญาณคนแต่ไม่บอกว่าวิญญาณเด็กเดี๋ยวเขารู้
อาจารย์แบงค์จะไม่พูด อ่ะ อ่า ใช่ คือเราต้องถามเราจะถามก่อนด้วยแหละเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้อง เออเออ
เพราะว่าเรื่องแบบนี้เราเข้าใจ ดังนั้นอยากเชิญชวนนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มาช้อปปิ้งที่นี่
อืม
พรุ่งนี้อยากจะได้รับการสเก็ตกรรมแบบนี้
ครับ
สองชั่วโมงเต็มอิ่ม ตั้งแต่ สิบ โมงถึงเที่ยงเนี่ย
ใช
อาจารย์แบงค์เนี่ยจะอยู่ที่ห้อง
่
meeting room ฝั่งนี้ สิบ โมงนะคะ ถึงเที่ยง แล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านก็แฟนๆ ทางช่อง S Channel ค่ะ ถ้ายังไม่ได้มาช้อปปิ้ง อยากขอให้มาช้อปปิ้งที่งานสหกรุ๊ปนะคะ พรุ่งนี้ลดสุดๆ เพราะวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้ค่ะ สินค้าดีราคาถูกด้วย แล้วก็ยังไงเนี่ย พรุ่งนี้อยากให้ทุกคนไปเลือกตั้งด้วยนะคะ ถ้ามามาฟังอาจารย์แบงค์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเลือกตั้งพร้อมกันกับตุ๊กตาก็ได้ เพราะตุ๊กตาก็
ก็ได้แล้วแต่
มาอยู่กับอาจารย์แบงค์พรุ่งนี้เสร็จแล้วตอนเที่ยงเดี๋ยวจะค่อยไปเลือกตั้ง
ครับ
นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์แบงค์มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ